มามามาเรามาต่อเรามาต่อไปรังไอหารัง Break Hard ได้เจอ
เออ
มึงไม่รอตอน เช้าวะไอ้
Break Hard ไม่ต้องรอแล้ว รอเช้าใครจะไปทนไหววะ มึงดูเพื่อนกูเนี่ยนะนอนซมอยู่นะเฮียทั้งเจ็บทั้งอะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยใครก็ได้เอาซ่อมรถที
เออกูลืมเอาไอ้นี่มาดีกว่าที่ซ่อมรถแป๊บหนึ่งเอ่อ
สารชิบหาย ลืมเอายาไปด้วย
ซ่อมอยู่ไหนวะ จะบอกว่าอยู่ที่เพื่อนนะไปหาเพื่อนแป๊บ นอนอยู่นี่ปะวะ
We need to claim this territory and secure it from external threats.
อ่ะไม่ใช่เฮียนี่ แม่งอยู่ไหนวะมึงไปมึงควรไปนอนอยู่ตรงเตียงพยาบาลไม่ใช่เหรอขอ Molotov cocktail ไปด้วยไป
Oh, hey there.
let's go กูซ่อมรถก่อน
อ่ะ
อืม เหี้ย มีกล่องแค่นั้นครับ
อ่ะซ่อมละ
ไอ้เหี้ยมีกล่องแค่นั้นเอาเอาประตูกลับมาได้
เหมือน <laughs> เออเหมือนใหม่เลยวะล่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่อย่างเงี้ยนะ
ไม่เอาน้ำมันมาเติม
เฮ้ย กูว่าก็ก็ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เราเรายังไม่ได้ไปไอ้นอกเขตวงวงแดงๆนะ
เออ
เอาเคลียร์วงแดงให้หมดก่อนไอ้เหี้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเคมโต
มันให้เราเคลียร์ใช่ไหมน่ะจุดแดงๆเนี่ยพวกบ้านพวกตู้อะไรอย่างงี้ป่ะน่ะจุดแดงๆน่ะ
ใช่เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ใช่เดี๋ยวเรา
กูว่าเออใช่เราต้องเคลียร์มันเป็น
เออ
Break Hard อ่ะเราต้องหารังให้เจออ่ะ
ไล่ตรงนี้อะไรวะเนี่ย
ไปดิไปเราไปเคลียร์ให้หมดเลยไป
เกมทำ
แล้วใครถือถังน้ำมันมาบ้างบ้างวะเนี่ยเฮียไม่มีน้ำมันเลย
ที่ ไม่มีอะโอเค
ไม่
เออ
ไม่มี
ไปดู ไปดูในสต็อกของกูแป๊บ
เออ
ไป
ไอ้เหี้ยกูขึ้นรถไม่ได้ไอ้อ๋องไม่เถิบเถิบให้กูอีก
เออมึงไม่เถอะไปเพื่อนวะอ๋อง
เชี่ยมีตั้งสี่ทีนะ
<laughs> ไอ้เฮียมึงก็กดเลขหนึ่งสองสามสี่ดิ
คนแม่งเลย
อย่าชนไอ้เฮียรถจะพังถ้าชนอ่ะ
เคลียร์รถพังได้
เออ กูว่า
หลังนี้ปะวะ
กูว่าใช่วะหรือเปล่าวะ
เออเขาเคลียร์ตุ้มย่องย่องไปก่อนได้ปะ
กูว่าละอองมันหนักมากว่ะ มึงคิดเหมือนกูว่าอ๋อง
เออ
ลองเข้าไปดู
เฮียมีเพลงอย่างงี้
อย่าทำ กูว่าใช่กูได้ยินเสียงโคตรเยอะเลยเนี่ยนะ
กูว่าใช่กูว่าใช่บอสกูว่าใช่
มีระเบิดไหมล่ะ
กูมี Molotov อ่ะ
Oh, this place is just awful.
กูมีไอ้ที่ล่ออะ แคนบอมอะ
เออ โอ้โหใช่เลยแหละ
โอ้โหละอองหนักมากกูเจอ Break Hard แล้ว
โอ้ไม่น่าละแบบ
เดี๋ยว อย่าอย่าทำเสียงกระจกแตกใครทำเสียงกระจกแตก
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ยก็ไม่ใช่กูเหมือนกันไอ้เหี้ยน่าจะเป็นตัวข้างในแหละเพราะกูยังอยู่ตรงถนนอยู่เลย
ไอ้อ๋องมึงมาดู Break Hard นี่มึงมาดูมาดูมาดูถ้ามึงอยากเห็นหน้าตาเป็นไง
เออกูอยากเห็นกูอยากเห็น
นี่นี่นี่มาดูนี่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  เห็นได้ไหม
แต่วะ
นั่นไง
ข้างในอ่ะ
กูไม่เห็น
แต่มึงเห็นข้างในนะไหมแดงๆอ่ะ
เชี่ย เฮียแล้วเราทำอะไรมันได้ปะ
เผาต้องเผาทิ้ง
จะต้องเผาไงอ่ะ
กูมี Molotov
ไอ้เฮียต้อง Molotov ทั้งนั้นอ่ะเท่านั้นอ่ะ
กูว่าต้องใช่อ่ะ
ต้องใช่เลยนะ
กูเพราะว่ากูเรียนรู้มาจาก
Hmm, not exactly what I was hoping for.
เดกรมา ถ้าเจอเฮียอะไรอย่างงี้เอาไฟเผาไว้ก่อน
เฮียน่ากลัวเกิน
ตอนนี้กูขอค้นของก่อน
เออค้นของก่อน
ก่อนที่จะกระตกกระตาก
เฮียมีค้นของแล้วไม่มีของด้วยเหรอวะ
มี <laughs> มีอย่างนี้ด้วยอ๋องมี
เฮียอย่างเฮียเลย
โอ้ยอย่า
อ๋อเฮีย
body block กู
อย่าอย่ามา
เฮียตัวหน้าบ้านไม่มึงมึงขี้สงสัย
เฮียในที่สุดเราก็เจอรังมันแล้วเว้ยอ๋องโอ้ยเฮียพวกเราแม่งเหมือนไอ้เฮียหน่วย เอ็ม เอฟ ที จริงๆนะไอ้สัตว์ <laughs> เฮียตามหาสิ่งเหนือธรรมชาติ
อะไร อะไร โอ้โห
เรียบร้อยกูเผาแล้ว
I think that really hurt it.
พอมึงบุกทีเนี่ยแม่งแม่งมากันเพียบเลยเนี่ยตอนนี้ มาที
เอ้าทำไมมันทำไมมันเผาไม่ได้วะ หรือว่าต้องตี
ลองตีดูลองตีดู ตี
I can't keep this up.
รู้สึกมันวิ่งไปหาพวกมึงแล้ว
I think it's almost down.
กูเก็บตัวเข้าป้อมได้ ไม่วิ่งไป
อู้
ไอ้บอสไอ้เฮียตัวข้างนอกแม่งมากแล้ว
โอ้ โอ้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 กูกูเป็น
บอสไอ้ตีมาช่วยหน่อย
กูเป็นไข้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ถอยมาถอยมา
อ่ะอเล็กซี่ is dead
อะไรที่ไม่นะบอส
อุ้ยอุ้ย เฮีย
อ๋องวิ่งก่อนวิ่งก่อนอ๋องวิ่งก่อน
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนไอ้บอสตายเหรอ
เออดิ
เออบอสตาย
เฮียตายเลยเหรอ
เออตายเลย
เออ
ไอ้
ไอ้อ๋องวิ่งไป
ไอชิตีไม่ได้ได้ทำไงอะ
กูเหนื่อยกูเหนื่อย
ฮะไม่เดี๋ยวมึงค่อยเอาตัวใหม่มาอ๋องวิ่งขับรถมา
รถอยู่ไหนวะ
รถอยู่ตรงถนนตรงนู้นเลย
ตรงไปเลยใช่ไหม
ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋องไม่ใช่อยู่ตรงบ้าน วิ่งตรงบ้านตรงสีเขียวอะ อ๋องไปเร็วๆกูช่วยอยู่ วิ่งชนมันให้หมด โอ๊ย
ไหนรถไว้เฮีย
เห็นจุดเขียวไหม
เฮียมันซูมมันซูมสไนยังไงวะ
แซดกดแซดกด
เฮียกูโดนไล่
ไม่นะอเล็กซี่
โอ้ อาราบอสมาเกิดใหม่แล้ว
โอ้โหนี่ไงตัวกู เฮียตัวกูกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว
ไม่นะ
ไปบอก อ๋อเราเราต้องเราต้องไปจัดการไอ้บอสกัน
Man, I'm out of gas.
เชียบอสอยู่ ไหน
Yeah, my last one.
ตาย
กูอยากเห็นหน้ามัน
ตายไปแล้วนะเป็นศพแล้วนะ ก็ที่มึงตีเมื่อกี้เนี่ยไอ้ตี
เอาละ
เออกูเอง
I've got to slow down.
เฮียตัวละครตายตัวแรกในชีวิต
เชียช่วยด้วย
อะไร อ๋องเกิดอะไรขึ้นอ๋อง
แล้วมันจะทำแล้วมันจะทำลายเบรกแล้วมันจะทำลาย
เชียมันวิ่งไล่กูเพียบเลย
Break Heart ไงวะ
เอาไม่ใช่เผาเหรอ
เผาไม่ได้เว้ยเมื่อกี้เนี่ยเผาไม่พัง
แล้วตีได้ไหม
ตีก็ติดเชื้อ
อ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อไม่ใช่ ไงได้
ตีได้ใช่ปะโอเค
ได้ โอเคมันได้
แล้วทำไมตอนกูตีกูไอ้นี่วะ
I'm already full up.
ต้องตีเยอะกว่านี้ ตีไม่เยอะ
ไม่กู กูว่าหน้ากูน่าจะมาคนเดียวด้วยแหละตอนแรกอะ
อ่ะแล้วของเมื่อกี้มึง
Not bad.
ไม่ไม่ลวกไปด้วยเหรอ อ่ะบอส ที่ตัวละครมึงตายอะ
ไม่รู้อะ
ตัวตัวมึงตายตรงไหนนะ
ก็ตายตรงนั้นมันก็ไม่มี
Wish I had space for that.
อะไรให้ search อะ
ไม่มีอะไร search ใช่ไหม
เออ
อืม
โหเล็กซี่กูเรียบร้อยเลย
แล้วมัน drop อะไรบ้างไอ้ตรงนั้นอะ
กูต้อง
drop drop drop
ไอ้เหี้ยมี simple ให้กูอีกอันไหม
drop อะไรอะ
กูต้องการเอ๋กูต้องการตัวอย่างอีกอันหนึ่งอะ
เราด้วยเราด้วยกูไปเอาของในบ้านก่อน
อะบอสมึงมีตัว simple อีกอันปะ
หืม
ตัวตัวอย่างหรือตัวตัวอย่างเนื้อ
ตัวอย่างเนื้อ
เออ
มีเจ็ด
มีเจ็ดขอหนึ่ง
เจ็ดขอหนึ่ง เอาเฮีย drop หมดเลยแป๊บนึงไอสัตว์เอาไม้กูก่อน เอาไม้กูหก
ดอก เออ
ไอ้ยกูกูขอสามได้ปะ
สี่ ห้าหก
อยากได้สามอ่ะ
อ่ะงั้นมึงก็มาเก็บตรงเนี้ยไอตีมัน drop ให้แล้วเก็บคนละสามอ่ะเออ
กูขอ ขอสามอัน หนึ่ง สอง สามเอ้ยกลับบ้านก่อนไปกลับบ้านก่อนไปไปไปล้างเชื้อก่อน
เนี่ย
เฮียกูเศร้าเลยอเล็กซี่กูตายเฮียสาวสวยกู
เชี่ยไม่กูเข้ารถไม่ได้วะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
อีกฝั่งหนึ่งดิไปขึ้นอีกฝั่ง
ไปศพตรงนี้ปะ
อ๋อ
ไปไปตรง
กลับบ้านเลยไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอขอไปตรงศพแป๊บนึง
จะไปจะไปดูศพกูเหรอ
ศพตรง ไม่กูจะดูว่า search ได้ไหม อ๋อโอเคถอยจอด นี่มีตรงนี้ด้วยที่กู drop เผลอ drop เอาไว้
เอ้ย search ได้นี่หว่า
ไหนอะ
ศพกู search ได้เนี่ยในศพกู
เฮีย ไหนดูดิ เหี้ยหัวแบะอะไรสัส
ออก
กูเศร้าเลยอเล็กซี่กูตาย
เหี้ย
แล้ว
ขนหมดไหม
แล้วสวยด้วย นะ
Wish I had space for that.
ตอบตอบตัวอื่นมาเดี๋ยวกูเก็บให้ก็ได้
อ่ะเก็บเลย
ไม่กู
มัน
search กู search ไม่ได้มึงต้องเป็นคน search
อ๋อ งั้นเดี๋ยวกูเอาของใส่ไว้ในรถแล้วกัน
เออ
มันมันมีพวกอันนี้ด้วย อ่ะ
ชุบได้ปะวะ
drop ในกระเป๋าดิ drop ในกระเป๋าอะ
แป๊บหนึ่ง อ่า search โอ้โห drop ไม่ได้เก็บได้ของทีละชิ้นแล้วมา drop ในนี้ไอ้เหี้ย drop
กลับบ้านก่อนก็ได้ปะ
drop ตรงเนี้ยแหละ
โอเค
เออ
มีกระเป๋า
drop มาเดี๋ยวกูเก็บให้
ในนี้มีอาวุธกูด้วยทั้งดาบทั้งอะไรไม่รู้อะกูเก็บมาเยอะมากเลย
กระเป๋านี่กระเป๋าเท่าไหร่อ่ะ
กระเป๋าหก
Yeah, no room for that.
เหลือ มีดพกกับยา
มีดพกไม่ต้องเอา
เออ
พี่โกไม่ต้องเอา
เดี๋ยวเราไปหาไอ้บ้านผู้รอดชีวิตอะไรกันไอ้นี่แม่งวะ
เหี้ยใจกูสลายมากเลยอะ สาวสวยกูตายไอ้เหี้ยเหมือน Walking Dead ไอ้เหี้ยมาตอนแรกตายเลย
เฮีย กูเคลียร์บ้านพวกมึงแล้ว
อ่ะคุยไหม
มึงต้องมึงต้องให้หัวตี้คุยอะ
คุยไหม
มันไม่คุยกับกูอะ ทำไมวะ
ไม่คุยหน่อยอะ
หรือเราต้องเคลมที่นี่ มึงดูดิเราต้องเคลมที่นี่ป่ะ
ไม่เกี่ยวนะอันนี้ก็เคลียร์ไปเยอะแล้วนะโหเคลียร์ขนาดนี้พวกมึงยังไม่พอใจอีกเหรอ
เคลมเคลมเคลม
เออ
เคลมเคลมที่นี่ เหี้ย
Hey, everyone.
ไอทุกคนจะมีข่าวร้ายมาบอกอเล็กซี่ตายแล้ว
คือ
เฮีย
<laughs> ตายต่อหน้ากูเลย
มึงพาเพื่อนไปตาย จริงๆกูรู้สึกว่าไอ้ที่ติดเชื้อเนี่ย เอาจริงเราปล่อยให้ติดไปเลยก็ได้นะเกินครึ่งเราค่อย
เออแล้วค่อยใช้ยา
ใช่
เออกูรู้สึกว่ามันเปลืองมากเลย
เกินที่เราเคยใช้ยา ใช่
Hola, ¿qué tal?
กูถึงได้บอกไงแต่ไอตัวที่กูใช้อ่ะคือมันเกินครึ่งไปแล้วไง
เออถ้าเกินครึ่งอ่ะเราเราค่อยมาผสมไม่นี่ไม่งั้นเราก็มัวแต่มานั่ง ฟาร์มไอ้ตัวหานั่นนะ
I've got to get myself healthy.
อ๋อถ้าเราถ้าเราแค่แบบไอ้นี่ไว้อ๋องถ้าเราแบบไม่ได้ติดไข้แบบร้ายแรงจนถึงแบบหลอดแดงอ่ะ เราให้ เอ็น พี ซี มานอนไอ้นี่ได้เว้ยอ๋อง มานอนแบบฟื้นไข้อ่ะเนี่ยอย่างของกูตัวอย่างของกูตัวเหี้ยนี่ก็คือต้องมานอนฟื้นไข้นะเว้ย
แต่แต่กู แต่กูนอนไม่ได้ กูนอนไม่ ได้
Good to see you.
พวกกูนอนไม่ได้
กูนอนไม่ได้อ่ะใช่ปะ
เออพวกกูนอนไม่ได้
เฮ้ย
กูนอนไม่ได้
เออ
ก็กูเอาตัวนี้ไปใช้ก่อนแล้วกัน
What's up?
เดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้พวกเหี้ยนี่ก่อน
เออ เอาตีดิวะเออ รอประจันบาน
ซื้อได้ปะวะตรงนี้มันต้องซื้อได้ดิ
อืมเท่าไหร่
Okay, this place checks out.
เฮีย ยุคอย่างนี้ยังต้อง เลยเหรอวะ
Zombie free.
ไม่มึงต้องร้านเสื้อผ้า
นี่ไงซื้อได้กูมีอยู่แปดร้อยเราจะได้
ร้านเสื้อผ้า
เอาดิซื้อดิ
ทั้ง เราจะได้ทั้งกระเป๋าไอ้เราจะได้ทั้งน้ำมันด้วย แล้วก็มีที่นอน
เออ เออซื้อไปเลย
ซื้อเลยอ๋อ มันซื้อได้แค่โฮส
เออ
I'm all done securing this outpost.
ซื้อละ
But with
ไหนแล้วไงต่อแค่นี้นะ
แค่นี้
เออแค่นั้นต้องค่อยๆซื้อไป
เออแต่แต่
แป้ง
passive เราคือมีน้ำมันใช้ได้เรื่อยๆนะอ๋อง
แล้วเรามาเติมยังไงอะ
มึงอย่าลืมซื้อร้านพิซซ่าข้างด้วย
อ่า open เดี๋ยวนะ
บอสมึงซื้อไอ้ตรงไอ้ร้านพิซซ่าข้างๆด้วยดิมันจะได้มีฟู้ดกับไอ้ตัววัตถุ
เออได้ได้ได้เดี๋ยวกูจะซื้อด้วย
เออว่ะเออร้านพิซซ่าข้าง
ซื้อละ เนี่ยร้าน
อีก
I've secured this
พิซซ่า
อันหนึ่งอะ
location as an outpost. Now that I see the place, I think we could do even more here.
มันมีสองอันอะ
กูหมดแล้วอ๋องตังค์หมดแล้ว
อ๋อมันมาเปิดล็อกไอ้นี่ได้ตรงนี้ ด้วย
Well, it's something.
ล็อกเกอร์น่ะ
ที่เหลือเราก็แค่หาคนมาเพิ่มไว้อ๋องไปเราได้เวลาออกผจญภัยแล้วไว้อ๋อง อย่าเล่นประตูดิ
เชี่ยค่าย
มีห้องน้ำด้วย
ไม่ว่า
อืม
ยินเสียงซอมบี้
อุ้ยได้หน้าไม้
เยี่ยม
เฮียของดีเลยเปิดมากูได้หน้าไม้เลยในของแบบ โอ พี ในเกมนี้เลยเฮีย
มึงรู้ได้ไงว่ามันโอพี
เชี่ยทำไมกูไม่ได้อย่างงี้บ้าง
คือมัน โอ พี ยังไงเหรอ ไอตีก็คือมันยิงแล้วมันเก็บลูกได้แล้วมันแล้วมึงก็เข้าใจใช่ไหมว่ามันเก็บเสียงอุ้ยมีกระเป๋าแปดอะ กูจะ drop ให้
เออกูไม่เก็บ
อ้อนวอนกูสิ อ้อนวอนกูอ้อนวอนกู
ออกมาไหม ออกมา
ทำไมกูได้แต่เศษเหล็กวะ
อ่ะกระเป๋า
เหี้ยไม่ยุติธรรมเหี้ยห้องน้ำมึงล็อกอะไรวะเนี่ยไม่มีของหาเลย
อุ้ยอ๋อง
ผม
อ๋องกูมีกระเป๋าแปดให้มึงอย่างหนึ่งอะแต่มึงกูขออย่างหนึ่งนะมึงอ้อนวอนกู
เหี้ยออนวอน
ตีน
โอ้โห
มึงตีนมึงตีน มึงอ้อนวอน
ไหนกระเป๋าอยู่ไหนอะ
อยู่กับกู มึงอ้อนวอนกูสิมึงอ้อนวอนกู
เหี้ย รอกูแป๊บ
Room for it.
อ๋องมึงอ้อนวอนกูดิกูมีมึงอ้อนวอนกู
เหี้ยแป๊บนึง
ตัดสินจะได้เหี้ย
เอาของมา
อยากได้กาแฟมากเลยเอาไว้ตอนเผื่อกูแบบง่วงอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ กระเป๋าพยาบาล
This is seriously too heavy.
เยี่ยมเลยสะพายแล้วได้สะพายเพิ่มอีกสอง แล้วแล้วพวกมึงนอนกันยังไงหรือว่าพวกมึงนอนกันไม่ได้วะ
นอนไม่ได้
ก็คือไม่มีไม่ไม่มีง่วงเลยเหรอ
ฮะหมายถึงอะไร
ตัวพวกมึงอ่ะไม่มีง่วงกันเลยเหรอ
มีดิกูก็เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวไงออกเซิร์ฟกูออกเซิร์ฟกูแล้วไปเปลี่ยนอ่ะ
ในกระเป๋าอะ ไม่ใช่ก็เปลี่ยนตัวละครเล่นเล่นอีกตัว
อ๋อ ไปเราเราเอาสะพายเดี๋ยวเราเอาสะพายไปเก็บแล้วเราจะออกไปข้างนอกกัน
เอาพี่อยู่ไหนเนี่ย เออ
มึงจะเลิกเล่นประตูแล้วกูได้แล้ว
เฮียหมอตกใจเฉย
เอ้ยลืมเหี้ย
Good to see you.
ออกออกรถกันมาไม่หยิบ supply ช่วยกันเลยไงวะ
ไม่
แล้วใครเอาเครื่องปั่นมาวะ
เดี๋ยวต้องใช้เดี๋ยวต้องใช้
เหี้ยเอาไปย่อยเดี๋ยวนี้เลย
Too loud.
ไปเราต้องไปหา เอ็น พี ซี เพิ่มนะไอ้เหี้ยโดยเฉพาะกูนั่นแหละ
นี่ไงชาร์จนี้
I hope this aggressive plan doesn't get us into trouble.
จอดเลย
We can't ignore the reality we face. We have to deal with how things are.
เดี๋ยวเอาชาร์จกูนี่แหละ
Oh man, there's a lot of army zombies here.
เหี้ย ซอมบี้ตัวนี้
Guys.
The helmets they're wearing are bulletproof. Your best option is to use hand-to-hand combat.
โอ้ quest กูด้วย
One
อุ้ยเหี้ยซอมบี้ตัวนี้แม่งใส่เสื้อทหารสัตว์ใส่เกราะ
เยี่ยเกิด
Not totally worthless.
เชี่ย flashbang
เก็บเผื่อได้ใช้
I want to make sure that military site is still on your radar.
เคได้ ธนูเพิ่มว่ะ
I'll check that off soon.
ดูเพิ่มมาทำไมกูไม่ได้บ้างวะ
เยี่ยกูได้ของอะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ธนูเป็นกระสุนกระสุนนี่นี่เฉย
I didn't warn in.
ส่วนธนู
เออ
เฮียติดติดปลั๊กให้ออก
I'm all done clearing the site.
เจริญละ
Let's get an outpost there ASAP. I want everyone to know this is our territory.
โอเคตรงนี้เคลียร์แล้ว
Huh.
เยี่ยกูไม่ได้อะไรที่เป็นประโยชน์
Mission complete
Zombies didn't hear that, but quieter might be better.
เราไปเอารถอ้อม
I'm not carrying more stuff.
อ่าอ่าอ่าสนใจกูหน่อยเว้ย
อืมมีบอเสียงดัง
That's pretty heavy.
เคยเคยเจอ Shark Attack อะ
กูได้นี่มาถุงกระสุนอันใหญ่รีซอสนั่นแหละ
มึงไปขับรถมาแล้วกันเดี๋ยวกูจะโอ้ตรงนี้น่าสนใจอยู่นะ
แล้วกูสามแล้วกูสามารถทำอะไรกับตรงเสาสัญญาณนี้ได้บ้างวะอยากรู้ซื้อได้ไหมหรือทำเหี้ยอะไรได้บ้าง
ว่าไปขับรถอ้อม ฮะ ซื้อ ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้
เอ้ยกูซื้อได้ของกูซื้อได้
ไอ้ซื้อได้อะก็ซื้อไป
ซื้อได้แล้วเราได้กระสุนเรื่อยๆป่ะ
อ๋อขาดไอ้นี่เอา post slot ต้องเพิ่มเอา post slot ก่อนเอา post slot กูเต็มแต่ว่ากูต้องกูต้องเพิ่ม
ต้องไป บัสมึงไปเอารถอ้อขับอ้อมมาดิ
เดี๋ยวมึงกูดูก่อนว่ามันเพิ่ม outpost slot ยังไงวะ มันมีอาหารแล้วอะ
มึงก็ต้องไปนี่เพิ่มไอไปซื้อเอาโพสเพิ่มไง มึงจำบ้านในตรงนี้ไหมไอ้บ้านตรง
อ๋อมันมีข้างหน้าเรามี outpost ใหม่อยู่ข้างหน้า ได้อยู่ได้อยู่ แต่กูไม่เห็นมึงเห็นนะอ๋อกูจอดรถอ้าวโห ซอมบี้มาเยอะเลยแก
มันจะมีบ้านไอ้ตรงใกล้ๆภูเขาด้านบนอ่ะสัก ประมาณ
Glad we got that done. On to the next.
นี้มั้งใช่บ้านมันซื้อได้ไปบอส
ตรงเนี้ยของพวกมึงเต็มเลย ของกูมีแค่อันเดียวตรงเนี้ย โอ้ย กู drop หน้าไม้ให้พวกมึงได้อีกอันหนึ่งนะ ตรงนี้มีหน้าไม้
Nothing kicking in here.
ไหนตรงไหน
ตรงกู กล่องกูเท่านั้นอ่ะ โอ้ตรงนี้มีกระเป๋าแปดเพิ่มอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
เก็บกระเป๋าแป๊บ
เฮ้ยเอามากระบอกแปด
แต่ตอนนี้เดี๋ยวกู drop หน้าไม้ให้อ่ะ กู drop หน้าไม้ไว้หน้าบ้านตรงเนี้ยที่กูอยู่เนี่ย
เหี้ยอะไรกูได้แต่เสื้อผ้าวะ
ออกมือเอาไปแล้วใช่ไหม
I wish I had room for it.
ยิงไป
มาแล้วมาแล้วไหนบอสกระเป๋าแปดอะ
กระเป๋าแปลกไม่ได้ drop มันต้อง drop จากกล่องกูเท่านั้นนะนะ อันนี้กูต้องโยนต้องโยนกล่องให้
มึงเอาออกมายัง ไง
No room for that.
อ่ะ กูโยน โอ้ยโปโปหืมบัตรเพบัตรเพ
ระเบิดนี่น่าจะ
Knew this place was worth searching.
คุ้มกว่าเอ้ตัวนี้น่าจะคุ้มกว่า
เฮ้ย กูเจอ กูเจอหน้าไม้อีกแล้ว
This is seriously too heavy.
ว่ะ
เหลือมาให้กูรอบนะ
More stuff.
อ่ะ เดี๋ยวกู drop เดี๋ยวกู drop กระสุนให้ด้วย
I'm exhausted.
เอาไป เออ อันนี้คือเจอผู้รอดชีวิตไอ้เหี้ยในวิทไอเรดิโอ
ไอ้เหี้ยเราก็ก็บ้านเดิม
ใช่ก็ต้องกลับไปที่เดิม
ก่อนแล้วเราเราแวะตรงนี้ก่อนเราแวะตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราแวะตรงนี้ด้วย
แวะทำไมเรามาแล้วนี่
เออแวะมาก่อน
แวะทำไมวะ
เออไปซื้อเอาโพสว่าก่อนสล็อตมึงจะได้มาซื้อตรงนี้ทีหลัง
เดี๋ยวค่อยไปเอาคนก่อน คนสำคัญที่สุด
ไอ้เหี้ยทางผ่านมึงแค่เลี้ยวตรงนี้นิดเดียวเองใช่ไหม
เอาโพสกูอยากขับออกไปซื้อข้างนอกอะกูไม่อยากซื้อข้างใน
ครับ
กูขี้เกียจขับเข้าป่าลึกไอ้เหี้ย
มึงแค่ ไม่มึงแค่ซื้อเป็นสล็อตแล้วมึงก็ไปซื้อไอ้ตัวกระสุนมันไง
I really hope this isn't a trap.
โอ้โห
โอเค
Yeah?
โอเคกูว่าเราต้องช่วยแม่งแล้วแหละ
เฟอร์เรา เออเฟอร์เราเยอะเลย
เฮ้ย
Somebody's in trouble.
แต่ถ้ากูกูยังไม่ติดเชื้อ
That deadhead's got the plague. Better stay back.
อ้าวเรียบร้อย
อ๋อ ก็นี่นี่เอง ไอ้เหี้ย ไอ้คนนี้นี่เอง ไอคนที่กูคุยไม่ได้อ่ะมันต้องคุยผ่านเรดิโอก่อน
อ๋องอ๋องไปเงียบอ๋อง
อ๋อทำไมมึงเงียบ
กูรูด กูรูด
เอ้า
Oh,
เหี้ยเราต้อง protect ออก
so exhausted.
protect อ๋อง protect อ๋อง
Oh.
เออไอ้เหี้ยเอาออกหลุดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยบอสมึงต้องชวนกูใหม่
เดี๋ยวรอรอกูเคลียร์ตรงกูเคลียร์ตรงนี้
I
นี่กู อยู่นี่
think we have some extra. On the other hand, scavenging is always an option.
ในทอใกล้เนี่ย เทคของได้ด้วยเหรอ โหอะไรวะของโคตรแพงเลยไม่เอาไม่ซื้อ
There's no room for that.
ไอเขาเรียกว่าอะไรไอไอ รูป
I wish I had room for it.
อ๋อเขาให้
ไม่ขยายตรงเนี้ย
ให้สำรวจไง
มันขยายก็ quest ไง quest จาก อี เจ นั่นน่ะ คือถ้าเราทำ quest มัน มันจะเหมือนเหมือนแบบว่ามันจะมาอยู่กับเราอ่ะ
I need a break.
เนี่ยเราก็จัดให้มันหน่อยดีวะ
เออ
เอาไอ้เหี้ย
Huh.
มีซอมบี้แถวนี้ป่ะหัวลองยิงหน้าไม้น่ะ
Okay.
กระสุนจุดสี่ห้า
เฮียพอกูต้องการ ที่จะยิงแม่งกันไม่มี
Bring this food to our neighbors is good for our karma.
โอเค ได้ละ มันต้องการกระกระเป๋าอาหารโอเคไปให้มันไง ร้อย mission complete
ไหนอะไม่วิ่งกลับบ้านเหรอ
เดี๋ยวกูกูขอเช็คดิว่ากูสามารถเปลี่ยนเป็นตัวพวกนี้ได้เอาไม่ได้ทำไมวะ
ทำไมอะ
ทำไมอะ
มืดอีกอะ
Another day, another dollar.
เทรดได้อย่างเดียว
Let's see what's up for trade, eh?
แล้วมันไม่กลับค่ายเราอะ
Sounds good.
ไม่กลับมันไม่กลับเว้ย trade ได้อย่างเดียว เป็นตัว trade ของเหรอ นี่ เอ็น พี ซี trade ของเนี่ยอุ้ยขายกาแฟด้วยไอ้สัตว์
Let's put something down.
เอากาแฟไหมกูจะได้กาแฟโอเคโอ้หายง่วงเลยกูเฮียไม่ต้องนอนเลยสัตว์ถ้าซื้อกาแฟ
That.
ที่
เออ ซื้อกาแฟคือไม่ต้องนอนเลยเฮียโอเคกูเจอจุดบั๊กเกมแล้วไอ้เฮีย <laughs> ตอนนี้กูเจอจุดบั๊กเกมแล้วไอ้สัตว์กูจะได้ไม่ต้องนอนแล้วเฮียซื้อกาแฟแดก
เฮีย
ไอ้เฮียเอ้ย
ตาแข็งไง
ตาแข็งเลยไอ้เฮีย